สบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ฝั่งลาวฝั่งไทยและทั้งต่างประเทศ มื้อนี้สาวสุกก็ได้เดินทางกลับ เซโนแล้วกลับบ้านแล้วเนาะพี่น้อง ว่าพี่น้องอะ พอแต่สาวสุขข้ามมาฮอด คิมรถหลักสี่เนาะ ข้ามมาแล้วก็ คิดว่า รถเมล์สิไปสวรรค์ยังบ่ทันได้มี บัดพอหิ้วเครื่องมาแล้วมาเห็นเพิ่นว่ารถเมล์จะไปสวรรค์อยู่หั้นว่าซั้น สาวสุขก็ ว้าวแรงเนาะพี่น้อง แล้วก็บ่ได้สังเกตว่า เป็นรถคันเก่าที่เราเคยขึ้นมา
บ่รู้ว่าเป็นเรื่องบังเอิญหรือว่าจั่งใดเนาะพี่น้อง มาพ้อรถเมล์คันที่สาวสุขขี่ไปท่าแขกกับเอื้อยหมีมื้อนั้น ขากลับเซโนก็ได้มาขี่คันนี้อีก โอ้ย ตอนขามาหาเว้ากับเอื้อยหมีเอื้อยนางอยู่ได้ขอให้อย่าพ้อรถเมล์สองชั้นเด้อ เป็นตาย้านโพดมื้อน่ะ แบบว่าขึ้นค้อยลงโนน เวลาโค้ง เวลาแซงรถแล้วมัน ทรงตัวบ่อยากอันนั้นหั้นนะพี่น้อง สาวสุขก็เลยย้าน อันนี้ล่ะน้อเพิ่นว่าบ่มักสิ่งใดแฮ่งสิได้สิ่งนั้น บ่อยากพ้อรถเมล์คันนี้แฮ่งได้ขึ้นรถเมล์คันนี้พี่น้องเอ้ย โพดว่าบังเอิญคัก ความไวก็ประมาณนี้เลยแหละพี่น้อง สาวสุขนะ กลั้นใจแล้วกลั้นใจอีกเวลาเพิ่นแซงเวลาเพิ่นเข้าโค้ง เป็นตาย้าน เพราะว่าเราเป็นแพนิคมันจะมี อ่า ความย้านกว่าคนปกติทั่วไปเดะพี่น้อง เวลา ขึ้นค้อยลงโนนมันจะวูบไปตามมันตอนขึ้นตอนลง อันนี้ก็เป็นสวนอ้อยเด้อนี่พี่น้องทางข้าง ยามแล้งก็สิแห้งแล้งประมาณนี้เลยแถวเซโนเนาะ เซโนดำนาโนนเพิ่นว่า ยามแล้งแห้งแห้งแล้งเข้าไปเต็ก ขนาดยามฝนน่ะ นาสาวสุขก็ยังบ่ค่อยมีน้ำแล้ว สมเพลงเพิ่นแต่งมาว่า อยากไปดำนาโนนเนาะ เอ้า อยากไปดำนาโนน เพิ่นว่าหั้นน่ะพี่น้อง อันเดะทุ่งไร่ทุ่งนาหลังจากเก็บเกี่ยวแล้วก็แห้งแล้งประมาณนี้ ใกล้สิฮอดโรงงานน้ำตาลบ้านแก้งแฮนแล้วพี่น้อง ไวได้ขี่รถคันนี้นะประมาณชั่วโมง กับซาวนาทีก็ฮอดแล้วบ้านสาวสุข
โอ้ย เมารถเอาแท้เอาว่าพี่น้องเอ้ย สาวสุขเพื่อสิฮอด เกือบอ้วกแตกดีแต่แบบ มันไข้ขึ้น ดมยาหม่องเนาะ รถก็จอดให้ลงผิดหม่องตอนนี้ รถน้ำ <laughs> รถน้ำก็มาผ่อนเบิ่ง มาลงอยู่หว่างนี้พี่น้องที่จริงยับไปอีกพู้น ตรงกำแพงสีฟ้าพู้น แต่ว่า
โชเฟอร์รถกับแอดรถผัด อยู่คนละหม่อง แอดรถผัดอยู่ว่างทางหลังพี่ขนเครื่องลงให้สาวสุกก็อยู่ทางหลังพี่บ่ได้ย่างไปทางหน้า มันเซพี่น้องก็ย่างไปบ่ได้ เพราะว่าเราเมารถรถขับอยู่มันก็แบบ เฮ็ดให้คือสิล้มนี่แหละ สาวสุกเอาต้นดอกไม้ที่พระอาจารย์ทางฝั่งไทยเพิ่นฝากมาไว้นำเอื้อยนางเนาะพี่น้อง เอามานำ โชคดีมื้อนี้เพิ่นบ่ได้เก็บเงินเนาะ นี่ถ่าอยู่แต่ว่างพี่สาวสุก ที่จริงยับไปพู้น กระเทินลงแล้วบอกก็บ่ได้พี่น้องเอ้ย น้องน้อยกำลังมารับ นี่ ขี่รถฮุนไดตอดๆออกมาแล้ว หมาขาวก็มารับนำ โอ้ย ไปลงขี้ตมมาได้หมาขาวนี่ ไปอาบน้ำลุยน้ำขี้ตมแล่นมารับน้ำนงน้อย นงน้อยกำลังไปเลี้ยวรถ มันเป็นทางโค้งพี่น้องเอ้ย พอแต่มาฮอดเฮือนเนาะพี่น้องสาวสุกกะกินข้าวหิวข้าวแล้วก็ นอนพักผ่อนเพราะว่าเมื่อย แรงมาแล้วก็เข้ามาสวนผักเลย เข้ามาสวนผักบ้านนี้ ดอกผักบานเต็มเลย ไม่ว่าเพิ่นเอาไปลวกอยู่บ่นี่ รู้สึกว่าหลายขนาด เฮาเก็บได้แล้วหน่อยหนึ่งว่าจะเอาไว้ไปซุปกินพี่น้อง อันนี้ก็ดอกผักบัว นี่ ดีแต่ว่าสาวซุกนะส่วงเมารถไว้เนาะพี่น้อง ตอนลงรถนะคันบ่ส่วงเมาค่ะ ยันเซล้ม <laughs> รถแบบว่ามัน โยกเยกโยกเยกมันก็เลยเฮ็ดให้เฮาเมา เห็นหลายคนก็เมาได้ในรถนะถือถุงคนละถุงอยู่ พี่น้องมากันยังทันกินอยู่บ่ได้อยู่บ้านประมาณสิบมื้อ โตเกียวน้องน้อยเพิ่นฮดไว้ให้ อืม เอาไปซุปสู่ไอ้หมีไอ้นางกินเพิ่นว่าแซ่บแซ่บเสียดายอันน้อยโพดตอนเอาไป ดอกทั้งเทิงนี่เก็บเอาไปลวกเลยมันจังแซ่บ จงไว้แต่ตัวที่มันเป็นมากแล้วนี่ก็ได้พี่น้อง เอาไว้เอาแนว หลายโพดแล้วได้นี่บอนเอาแนวเฮา โพดเนาะพี่น้องสาวสุกเสือเลยคำที่ว่าอัน <laughs> เกลียดอะไรมักได้อย่างนั้นนะคือเพลงเพิ่นหั้นนะแบบว่า อันสาวสุกบ่อยากขึ้นรถเมล์สองชั้นบ่อยากเจอรถเมล์คันนั้น ที่ว่าขี่ไปท่าแขกเอ้ยมีมื้อนั้นเนาะพากันจมยานอยู่มาพะยังพอเนาะ ขึ้นไปเหนือกะ พอลงไปใต้กะพอรถเมล์คันนี้โอ้ยเพิ่นลิขิตมาแนวนี้บ่เนาะพี่น้อง <laughs> เล่าสู่ไอ้หมีฟังไอ้หมีก็คือสิหัวเลยเนาะ ว่าพอรถเมล์คันเก่า ตอนขึ้นนั่งที่แรกนั่นก็บ่ได้ฮู้ได้ว่าเป็นรถเมล์คันเก่าที่ขี่ไปมื้อนั้น จน ไปย้อนเบิ่งคลิปพี่น้อง ย้อนเบิ่งคลิปโอ้ยรถเมล์คันเก่าเป๊ะๆแล้วก็สังเกตเบิ่งเบาะเบาะเพิ่นน่ะอัน มันบ่คือกันมันแล้วก็มันอยากแบบ อยากพังแน่แล้วป้าเป๊ะเลย <laughs> ขึ้นที่แรกคิดว่าโอ้ยบ่แม่นรถเมล์คันนั้นคือสิบ่ขับไวปานใดบัดแล้วสิโอ้ย ขับไว ซุปผักนี่ต้องใส่ขิงเด้อพี่น้องมันจึงแซ่บ อืมเพิ่นแตกขึ้นมาตามต้นเพิ่นคือเก่านี่แหละพี่น้อง อ่อนๆเลย นี่เด้ หักแล้วเพิ่นแห้งแตก คันบ่หักแล้วเพิ่นก็แก่เลยเด้อ โตเกียวนกน้อยเพิ่นน่าสิฮดให้อยู่มื้อละเทื่อพี่น้องเอ้ย กะยังเขียวงามอยู่เนาะ มันยังอ่อนอยู่ โอ้ย เอาไปพัดใส่น้ำมันหอยก็แซ่บจะได้ดอกเพิ่นนี่ เวลากินผักกาดซ้อมมานี่สาวสุกมักดอกเพิ่นนี่แหละพี่น้อง อยู่ฝั่งไทยก็นิยมกินคือกันอยู่บ่พี่น้อง ดอกผักกาดซอม อันนี้บ้านเฮาเอิ้นผักกาดซอมผักกาดดอก นี่ มาฮอดบ้านฮอดเฮือนแล้วแต่ก็ยังบ่ทันได้พ้อแม่หว่าได้เพิ่นเข้าไปไล่แบ้อยู่ในบ้านพี่น้อง เดี๋ยวสิเอามะขามที่คุณแม่ เอฟ ซี เพิ่นให้มาแต่งานธาตุพนมมื้อนั้นให้แม่เพิ่นซีมเนาะเฮาลองซีมเบิ่งแล้วกินกับข้าวแล้วบางตอนมาน่ะแซ่บพี่น้อง แล้วก็เอาเสื้อที่คุณแม่ เอฟ ซี เพิ่นฝากมาให้คนละโตสาวซุกโตเกียวน้องน้อยแล้วก็เอ้ยมีได้แล้วมื้อนั้นเนาะคนละโต เดี๋ยวคลิปหน้าเฮาสิมาใส่ให้คุณแม่ เอฟ ซี เพิ่นเบิ่งเนาะ ว่าจะงามส่ำใด <laughs> เสียดายกลับมาบ้านนี้ผักบงเฮาแก่ก่อนพี่น้อง ขายบ่ทันซ้ำ ว่าสิโฟสขายอีก มาผัดแก่แล้ว ยังได้เก็บไปให้แบ้อยู่นี่ เสียวไปให้แบ้กินลงเบิ่ง ตอนนั้นต้นน้อยๆสาวสุกก็เคยเก็บไปให้แบ้กินแบ้ก็คือว่ากินอยู่นะ แบ้กับงัวเลยเนาะ ขายบ่ทันก็ไว้เลี้ยงแบ้เลี้ยงงัวเฮา มันแก่ยันเพิ่นบ่ซื้อ หยาบแล้วมันหยาบ รอบัดแล้วปลูกใหม่พู้นแหละ จึงสิเอาไปขาย ไปฝั่งไทยก็อยู่หลายมื้อแหน่จักหน่อยพี่น้องเอ้ยสาวสุกก็แบบ อยากได้นางเพิ่นเหงาอยากอยู่เป็นเพื่อนเพิ่นอยากเอาน้องมิวซอยเพิ่นเนาะก็เลยว่าอยู่สิบมื้อเลยไปฝั่งไทยรอบนี้นะ อยู่เป็นหมู่เอ้ยนางแบบว่า แฟนเอ้ยนางเพิ่นก็ เลิกเวียกมาเพิ่นก็เอาน้องมิว ซอยอยู่ แต่ว่าบางเทื่อเพิ่นก็ไปเวียกแบบมีเวียกเข้าเพิ่นก็ไป มีเวียกด่วนเวียกหยังเพิ่นก็ไปเนาะ ถ้าว่าเพิ่นเลิกเวียกเพิ่นก็มาเอาซอย สาวสุกไปก็เอาซอยเอ้ยนางอยู่ยามแลงก็ไปหาถ่ายคลิปพี่น้องเอ้ย ขอให้เอ้ยนางบ่เหงา มีคนกินข้าวกินน้ำหลายคนมันจึงแซ่บ มาแล้วก็คิดฮอดน้องมิวจ้อยๆได้พี่น้อง เคยอุ้มเดี๋ยวสากำลังเป็นตาสร้างเนาะกำลังแบบแนมเห็นอ้อแออ้อแอเฮาก็เลยแบบคิดฮอดแหละ ผักสลัดเฮาก็ เป็นประมาณนี้เลยพี่น้อง กำลังเป็นพุ่ม บ่ฮู้ว่าสิขมบ่ขมเนาะ <laughs> นานนี่แหละไว้เฮ็ดอันนั้น เฮ็ดแนว พอแล้วพี่น้องดอกผักเฮา เอาไปแช่ตู้เย็นไว้เลยแล้วก็ลวกกินตอนแลงเนาะ แม่หวานก็หาก็มาแต่เบิ่งแบ้ในบ้าน
สบายดี แม่ก็มาแต่เบิ่งแบะรู้ลูกทุกมาได้ของมาต้อนแม่
เอาไหม หมากชมพูกำลังแช่เบกกิ้งโซดาอยู่มีหมากชมพูนำ
เออเออ
หมากองุ่นชิมเลยเฮาล้างแล้วแม่
เออ
มะขามคุณแม่ เอฟ ซี อยู่ธาตุพนมเพิ่นเอาให้
เออ
จุเฮาพาเดี๋ยวกินกับข้าวแล้วแซ่บๆเพิ่นว่ามันหวานแม่ว่ากินได้อยู่บ่กินได้อยู่จักเล็กจักน้อยเนาะ
บ่ เออเพิ่นก็เห็นแม่เนาะ
เห็นเพิ่นว่าว่าไปอันธาตุพนมบ้านนี้แหละไปแวะเฮือนเพิ่นโลดย่างขึ้นน่ะ ทางเข้าเลย
บ่
ไปแวะเฮือนคุณแม่ เอฟ ซี คุณพ่อ เอฟ ซี เพิ่นว่าเขาจะไปหาหมอบ้านนี้ค่ะบอกเพิ่นเพิ่นไปจองคิวให้
อืม
เพราะว่าเฮือนเพิ่นก็เลี้ยวไปแล้วก็ใกล้ๆโรงหมอญี่ปุ่นน่ะ
อืม
คลินิกหมอญี่ปุ่นเนาะ แซ่บบ่องุ่น
อืมแซ่บ
<laughs> แล้วจังกินหมากชมพูเนาะ พี่น้องสาวสุกเอาใบกระถินมาได้นี่โหมันไปกินใบกระทันบัดนี้แม่ว่าเอางากระทันมา ใบกระถินแม่เฮาเด็ดมาได้ซ้ำนี้เพราะว่าอัน เดี๋ยวมันหลาย
มันกินหลายแล้วไว้กินมาเออแม่รู้
บ่ เต๊กเต๊กเต๊กลงมา
บ่สิเอาบัตรท่านไปก่อน
แม่คือบอกมาไว้พี่ เต๊กเต๊กเต๊กกินพี่กินพี่
เอามื้อจะให้มันกิน
นี่มันมักใช้ได้ใบกระถินนี่ให้มันกินอีกจังหน่อยหนึ่งอะ แล้วเฮาก็เอาผักบงมาให้นี่ลองกินเบิ่งก่อน นี่นี่นี่ก็บ่สู้ใบกระถินมักกินใบกระถินเอาดุกดิกดุกดิก
ผักบงมันหิวเพราะความมากินแม่ทกมา
เนาะ แม่พักจะบ่เก็บลวกบ่ซะคือหลายแท้ดอกมา
ลวกเท่านั้นบ่
เก็บลวกเทื่อหนึ่ง <laughs> สมพ่อยังหลายเพิ่นบ่เก็บลวกทุกมื้อ อ้ามักกินใบกระถิน สาวสุกยัดแน่นน่าสิกุ้มอยู่ สองสาม มื้อพุ่นได้เนี่ย ใบมันนี่ พูดเอาแต่ใบ ดุกดิก สาวสุกเอาเศษอาหารมาเกลือเพิ่นอิ่มแล้วดุกดิกมารวยโชน ตอนนี้ได้สมาชิกใหม่ ได้ยินน้องน้อยเอิ้นว่าอังเปาอังเปาว่าซั่นพี่น้อง อังเปาอังเปาแม่นบ่โหป้าทกกินแม่
ผักบงเขาเพิ่นหิว
คันมีอันคันมีใบกระถินแล้วบ่กินผักบงคันบ่มีใบกระถินแล้วกินผักบงเนาะ
เออกินมื้อนี้ก็ออกมากำนั่งก็เริ่มทางหากระทบ
แม่เจ้าสิไปอยู่บ่เที่ยวงานธาตุพนม พักอยู่ได้เฮาไปฮะ
ไป
ไปมื้อคนบ่หลายมื้อที่สิบเอ็ดบ่
ที่ไรแล้วมื้อนี้น่ะ
เบิดที่สิบสาม
โอ้
งานกะ เบิดวันที่สิบสามมื้อนี้
วันที่เท่าไหร่มื้อนี้เจ็ด ที่แปดมาเอิญเข้าโตเกียวสิไปทั่วกรุงเทพมาเอิญไปขึ้นรถที่เซโน
มื้อฮื้อผมรีบไป
เพราะเออเพราะเดี๋ยวว่ามาเอิญได้สะดอก
เอาให้แม่เพิ่นกินชมพู่ก่อน
ลูกชุกซื้อมาลูกชุกไปนครพนมลูกชุกซื้อมักสมพูมาตอนแม่ แม่ก็ อุกใจว่ากินอีหยังก็ไม่ติเจ็บท้องแม่กินบางไม้ก็กินกับบ่ได้กินหยังก็บ่ได้กินน้อยๆอีหยังก็
ไข้เป็นบางช่วง ดีขึ้นเป็นบางช่วงเนาะพอแต่ทุเลา
อือ ดีขึ้นบางช่วง
อันนี้นี่แล้วเราจึงสิเมียนกองๆไว้เนาะพี่น้อง ของเยี่ยมยังดีอยู่ได้เอาไปใส่บ้านใส่เรือน ถ้าบ่าวอ้ายเพิ่นปลุกกะ เมียนไว้แล้วก็เอาผ้ายางมาปกมัดไว้เนาะ ตอนนี้ก็ค่อยค่ำลงแลงแล้วสาวสุขก็จะได้ขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้เด้อพ่อแม่พี่น้อง ฝากเป็นกำลังใจให้ครอบครัวสาวสุขด้วยการบ่ข้ามโฆษณาสบายดี บ๊ายบาย